อเล็ก บ่ทันได้ลุกอีกติลูก ลุกไหมลูก ลุก
แม่นหยัง มาปลุกเฮ็ดหยัง
อีแม่สิไปโรงเรียนแล้วลูก ลุก ลุกเร็ว
ไปโลด
เอา สิปิดห้องแหม มันสิบ่มีผู้อยู่น่ะแหม มา มา ออกมาเร็ว
นอนบ่ทันอิ่มอยู่แหมอีแม่ โอ้ย อย่าฟ้าวปลุกหลายเถาะ
ออกไปนอนข้างนอกแหมลูก แม่สิปิดห้องแหม เร็ว มา ไปนอนข้างนอกก็ได้ตั๊ว เล่นนำอีสีเทาพุ้นอยู่ข้างนอกพุ้น เร็วเร็ว
ว้า อยู่นี่มันนอนสำบายแหม ก็อยากนอนเนาะ คนมันนอน อยากหลับอยากนอน อย่ามาปลุก อย่ามาปลุก
แล้วเมื่อคืนไปไสมา บ่จักหลับจักนอน กลับมาขอนสิแจ้งนี่ โอ้ย หาเลาะเนาะ บักอเล็กน่ะ
มันก็ธรรมดาภาษาแมวล่ะ เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้าบ่แม่นแมวแหม โอ้ย ขอนอนอีกจัก 10 นาทีนะแม่
10 นาทีจั่งใด อีแม่สิสายโรงเรียนแล้ว มัน 7 โมงกว่าแล้วนี่ เด็กน้อยจะเข้าแถวแล้ว
เอาเป็นครูจั่งใดมาไปโรงเรียนสวยแท้ แล้วมันหยังคือใส่สั้นแท้ โอ้ย ไปเปลี่ยนชุดใหม่เลย ไปเปลี่ยนชุดใหม่เลย ใส่ไปหยังก็สั้นแท้ เด็กน้อยนักเรียนมันก็สิเหลียวเบิ่งตั๊ว
มันสิสั้นจั่งใด กางเกงขายาวเด้นี่ บ่แม่นกระโปรงเว้ย มั่วเว้ย บักอเล็กนี่
เอ้าติ โอ้ย คนมันเคิกนอนเนาะ เฮ้อ ไปโลด ไปโลด ขังผมไว้ในห้องนี่ล่ะ ผมสินอนอยู่ในนี่ล่ะ ฮอดสอดแลงเจ้าจั่งมาเทื่อเดียวก็ได้ดอก
เอ้า คือว่าจั่งซั้น สิบ่หิวน้ำหิวข้าวซะติ สิบ่ปวดขี้ปวดเยี่ยวติ
โอ้ย บ่ยากดอก ปวดเยี่ยวก็สิเยี่ยวใส่พุ้นน่ะ ในกองผ้านะ บ่ยากดอก
แน่ คันได้เว้าก็ โอ้ย เล็ก ไป ไป ลุกลุก เร็วๆ เร็วๆ อย่าอู้ อย่าอู้ โอ้ย เฮ็ดโตปานเด็กน้อยนักเรียนเว้ย
เด็กน้อยนักเรียนจั่งใดมันไปเรียนแต่เช้าๆ พุ้น ครูตั๊ว จะว่าเฮ็ดโตคือครู แต่นะครูไปเรียนสวยๆ นะ แม่นแท้แม่น ผอ.
แน่ มึง บักอเล็ก มึงอย่าเว้าล้อให้ เงินเดือนกูบ่ออกก็สิย้อนมึงนี่ล่ะ
มาแม่
ช่วงนี้
ย้อนเจ้าล่ะ ไปโรงเรียนสวย อย่ามาหาตัวเพิ่น เอ้ย อย่ามาปลุก อย่ามาปลุก ไป ไป สิไปก็ฟ้าวไปได้แม่ คนโมโหอยากนอน เอ้ย มันบ่คือหมู่เด้ ตบเด้ ตบเด้ มาหากวนกัน ไป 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 ผมนอน ผมสินอนอยู่นี่ล่ะ เจ้าไปโลดโรงเรียนน่ะ ถิ่มผมไว้นี่ล่ะ บ่ต้องปั่นดอก แน่ แน่ บอกแล้วก็บ่ฟังเด้ล่ะ ไป ไปโลด ไปโรงเรียน
มาแคะขี้ตาก่อนมาแคะขี้ตาก่อน
เออ บ่ เอาแมวเอ้ย หาเฮ็ดเว้ย คนสินอน ไป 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 สิไปก็ฟ้าวไปโรงเรียนน่ะ
โอ้ย เฮ็ดโตปลุกยากเว้ยอเล็ก ไปแล้วเด้อบัดนี้ นับหนึ่ง นับสอง
นับโลด นับฮอด 100 ก็บ่ลุกดอก
สองนิด สองหน่อย นับสาม
คันเจ้าเข้ามามีกัดเอา เจ้าสิเอาว่า กัดเด้
นี่ล่ะ บักอเล็ก ไปจั่งซี้ล่ะ บัดยามมันสินอนน่ะ มันบ่ได้สนใจไผ กูสินอนอย่างเดียวกูนอน อย่ามาปลุกเป็นอันขาดนี่ล่ะปัญหามันบักอเล็กอะ ไปเด้อบัดนี้แม่ไปโรงเรียนเด้อ
ไปแม่
ไปเด้อ
เออ
ไปอีดีเด้อนี่
ไปโลด
ไปแล้ว
บ่ให้นำดอกสิไปไสก็ฟ้าวไปเถอะคนสินอนต่อแม่ไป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 โอ้ปิดประตูบ่ต้องนั่นดอกบ่ต้องห่วงผมดอกผมปล่อยผมไว้นี่ล่ะ ผมนอนอยู่นี่ก็ได้
10 นาทีผ่านไปอเล็ก
เอ้าแม่นหยังอีกบ่ได้ไปโรงเรียนอยู่ติเดี๋ยวนี้
บ่ออกมาอีหลีติ
เฮ้อ
ออกมาบ่เปลี่ยนใจบ่ แล้วลองเปิดประตูลองปิดประตูอีกเทื่อนึงมันสิมาอเล็กไปไหม ออกมาไหม
เล่นปลาได้หน่อยนะเจ้า
อเล็กเปลี่ยนใจบ่เปลี่ยนใจบ่
เปิดอีกจัก10 รอบผมก็บ่ลุกดอก เปิดเล่นเปิดเล่นให้เจ้าสวยโรงเรียนเราให้ฟ้าวไปไปหยังโอ้ยน่ะเดี๋ยวพออกะจมเดี๋ยวก็ว่าบ่ได้เลื่อนเงินเดือนโอ้ยน่ะข้านี่ซี่แล้ว ข้าก็ยังซี่ล่ะ